ในที่สุด กูก็ได้เล่นซาต้าสักทีแม่ โอ้ย มานะขวัญเอ้ย100 รอบถึงจะได้เล่นซาต้าสักรอบสองรอบว้า รู้สึกดีใจจริง อดูวินป่า ไวโอเลตโลม แรดออฟอเลนกลาง ไอริส carry มึงสับขนาดนั้น โอ้โห โคตรพ่อโคตรแม่งขาหลอก สยามนาคา สวยเหลือเกิน พี่ก้าว ได้เต้าหนุบหนิบ น่ารักชะมัดญาติเลย ขอโชว์หล่อทีนึง <laughs> เพื่ออะไรไม่รู้ แต่รู้ๆไม่โคตรหล่อ เอ้ย เพื่อนแต่มันหิวคลิปกลางเหลือเกินวะ เพื่ออะไรไม่รู้แต่แม่งโคตรหล่อ <laughs> เอ๊ะเจ้า ไม่ได้กินพี่หรอกแล้วเอ้ย โตโร่อดใจไว้ กูยอมสละคีบกลางเพื่อมาช่วยมึงเลยเพื่อน เนยรอกูเปิดเนย ไอ้เหี้ยตกรถไอ้สัตว์อดรอ แม่งเอ้ย นิดเดียว เพื่อน ไอ้เหี้ยเอ้ย เพื่อนกูขอโทษกูตกรถ เฮ้อ เฮ้อ ว้า เย่ยี่ยี่ปี กูนี่ใช้ flicker เปลืองจริงๆ ไม่เก็บส stack มันแล้ว เฮ้ย อะไร อะไรอะไรอะไร โดนพายุกูนะน่ะ เฮ้ย ดูดเลือดเยอะเหลือเกิน โอ้ยแม่งมาแล้ว โตโร่ ขอโทษนะ เฮ้ย เยดโดโตโร่ไม่ตายวะสุดยอดมากเพื่อน ถึกได้ดีมาก อะไรแรดมึงเป็นอะไร ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ ทำไม เป็นไร ฮะ โด คิดว่าปล่อยหมัดใส่คนอื่นแล้วมันเท่นักเหรอ เกมนี้ทรงดีทรงดี เออเอาแม่งเอากูแล้ว ฮ่าฮ่าไม่มีคีปพี่ก็บินขึ้นนี่หนู ไม่ต้อง skill 2หรือ skill ไหนพี่ก็บินขึ้นเรีย ไอ้หาเนี่ย ไม่เก็บ stack มาแล้ววู้ การได้เล่นzataแล้วพุ่งใส่คนเยอะๆแบบนี้มันรู้สึกดีเหลือเกิน มันรู้สึกดีเหลือเกิน โอ้ เอากับพี่ไหมล่ะ ฮะ โดนทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันนี่หอยหลอด เฮ้ย พวกนายอ่ะ ออกไปอลัน เอ้ยไม่ใช่อลันดิ มึงใครเนี่ย ไอ้แม่งก็กะจะหันไปสวนแลนซะหน่อยยิง ยิง สวย เฮ้ยแลนนะมึงเมื่อกี้ก็กะจะหันไปสวนซะหน่อย คิดว่าเป็นแลนแลนแล้วมึงเจ๋งอะฮะ ฟิวไปละ <laughs> เก็บ flicker รอใช้กับคนที่ใช่ เฮ้ย มึงใจกล้าบ้าบิ่นจังวะ เยโด ยิงยุงห่างยางห่วง อะไรพุ่งมาทำไม อะไร อะไร หมดทีม 3 4 5 อู้แรงนะเนี่ย อู้ ว้า ทำไมต้องมาตอน skill กูหมด ว้าวไม่เหลืออะไรแล้ว ไอ้พวกขี้นี่ ฉันกำลังไป เพื่อน ไอ้เหี้ยอะไรนี่มึงหลายรอบไอ้สัตว์ มึงหลายรอบแล้วมึงหลายรอบแล้วมึงอะ โอ้ย please มาเนี่ย โอ้ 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 quad kill มีความสุขเหลือเกิน ไปเลย ไปเลย เฮ้ย อย่ามาเดินใกล้พวกกูสิวะ จะหนีไปไหนล่ะ เปิดไม่ใช่เหรอฮะ ถ้าจะเปิดก็ต้องเอาให้สุดสิไปรุ่น นี่ไง มากันทีละคนเลย มันกล่าวตรงกลางนั่นน่ะ โอ้โห อีกตัว อีกตัว มาแล้วมึงมาอีกตัว <laughs> อ่ะ มาไวโอมาอีกตัว วู้ กูแตก เอ้ย ไม่แตก กูรอด ช็อตนี้ MVP เป็นใครก็ได้ please please ลุ้น MVP ต้องเป็นกู เป็นกู เป็นกู เป็นกูเท่านั้น กูเท่านั้น ได้โปรด สยายปีกที่ซาต้า สยายปีกของนายดูนี่ซาต้า โอ้โห แม่งเอ้ยที่สี่